สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะใน อี พี เจ็ด นี้กับรายการเปิดท้ายขาย cert นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวรายการของเรานะคะ จะให้ความรู้ต่างๆ ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เข้าใจตัว cert มากยิ่งขึ้น ซึ่งตัว cert ในวันนี้ที่เราจะนำเสนอนั่นก็คือ CompTIA PenTest Plus นั่นเองค่ะ ซึ่งบุคคลที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นบุคคลสุด Exclusive ท่านเดิมเช่นเคยค่ะ นั่นก็คืออาจารย์สนั่นนั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเชิญคุณผู้ชมไปรับชมกันได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับ พบกับผมนะครับอาจารย์สนั่นเหมือนเดิมนะครับอันนี้วันนี้นะครับผมมี cert ของ CompTIA อีกหนึ่งตัวมาแนะนำนะครับ เป็น CompTIA PenTest Plus นะครับ ปัจจุบันเป็น Exam Code รหัส พี ที ศูนย์ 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 สอง นะครับอ่านี้เรามาดูว่า CompTIA PenTest Plus เนี่ยเป็น cert ที่เหมาะกับใครบ้าง แล้วก็มันเกี่ยวข้องกับรายละเอียดเนื้อหายังไง ใน Overview ที่หน้าเว็บไซต์ของ CompTIA นะครับ CompTIA PenTest Plus บอกว่าเป็น cert สำหรับ Cyber Security Professional ที่ทำงานทางด้าน Penetration Testing and Vulnerability Management นะครับ ก็คือนักเจาะระบบนั่นเอง นักประเมินความเสี่ยงประเมินช่องโหว่ ซึ่ง CompTIA PenTest Plus เนี่ยจริง ๆ แล้วก็จะคล้ายๆกับหลายหลาย cert ค่ายอื่นๆ เพียงแต่ว่า PenTest Plus เนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าเขาจะค่อนข้างให้ skill กับนักทดสอบเจาะระบบในทุกๆมุมนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของเทคนิคอย่างเดียวนะครับ ยังมีเรื่องของการจัดการเรื่องของการทำ report เรื่องของการดูเรื่องของ rule of engagement นะครับ เรื่อง scope ต่างๆ คือทำครบวงจรตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเข้าใจในทุกๆ บทบาทหน้าที่ของงานทางด้านเจาะระบบ อันนี้เรามาดูในรายละเอียดเนื้อหาของ Exam ดูบ้างนะครับ ตัว CompTIA PenTest Plus Exam Objective นะครับ รหัส พี ที ศูนย์ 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 สอง เนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งโดเมนทั้งหมดเป็น ห้า โดเมนนะครับ Planning and Scope นะครับ เรื่องของ Information Gathering and Vulnerability Scanning Attack and Exploit Report and Communication แล้วก็โดเมนสุดท้ายคือ Tool and Code Analysis มาดูคร่าวๆกันบ้างว่าแต่ละโดเมนเนี่ยพูดถึงอะไรกันบ้างนะครับ อันที่หนึ่ง Planning and Scope เนี่ยก็เป็นตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ คนทำ Pen Testing เนี่ยจริงๆ ไม่ใช่แค่เก่งเทคนิคอย่างเดียวนะครับ ต้องทำแผนเรื่องของการบริหารโครงการในแง่ของการทำเรื่องของ Penetration Testing ให้กับลูกค้าให้กับหน่วยงานของตัวเอง แผนว่าจะทำอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับ ใช้วิธีการแบบ อันที่หนึ่งเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของ governance risk แล้วก็ compliance concept แน่นอนเรื่องของการทำเจาะระบบก็เป็นหนึ่งในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกหลักธรรมาภิบาล เรื่องของความเสี่ยง แล้วก็เรื่องของพวกกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ เพราะฉะนั้นคนทำ Pentest Plus ก็ต้องเข้าใจในเรื่องต่างๆ พวกนี้นะครับ ข้อกฎหมาย ข้อจำกัดสิ่งที่ทำได้ สิ่งที่ทำไม่ได้นะครับ สัญญงสัญญา เอ็น ดี เอ ต้องทำบ้างไหมนะครับ ในแง่ของคนทำ Pentest ในส่วนที่สองนะครับ เรื่องของ Scope กับ Planning ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Requirement หลังจากที่เรา รู้เรื่องกฎหมายเรื่องข้อบังคับต่างๆธรรมาภิบาลของนักทดสอบเจาะระบบแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่า requirement ของลูกค้าหรือ requirement ขององค์กรของเราเองที่เราต้องทำเจาะระบบ มีเรื่องอะไรบ้าง มาตรฐานเป็นยังไง วิธีการเป็นยังไงนะครับใช้ MITRE ATT&CK หรือใช้ OWASP Web Security ยังไงนะครับใช้มาตรฐานความปลอดภัยของ NIST หรือเปล่า Rule of Engagement ก็คือเรื่องของตัวเวลาเรื่องของข้อจำกัดต่างๆ scope เงื่อนไขขอบเขต อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะครับข้อควรพิจารณาในเรื่องของสภาพแวดล้อมต่างๆ ในการทำเจาะระบบ Network App Cloud ต่างๆพวกนี้เป็น On Premise ไหมเป็น Cloud ไหมนะครับรายการของสิ่งที่เราจะเจาะ รวมไปถึงเรื่องของประเมินเรื่องของ scope ที่เราจะทำอย่างเช่นเวลาตกลงกับลูกค้าเนี่ยก็ต้องตกลงกันให้ชัดว่าจะทำประมาณไหนยังไงแค่ไหนนะครับเครื่องกี่เครื่องเครื่องไหนบ้างในเรื่องของ scope of engagement รวมไปถึงเรื่องของ ethical hacking mindset ทางด้าน ethical hacking ก็คือว่าเวลาที่เราเจาะระบบของลูกค้าแล้วเนี่ยไปเจออะไรผิดปกติ เจออะไรที่มันเป็นข้อมูลสำคัญสำคัญ เราก็ต้องมีการเตือนมีการแจ้ง แล้วก็มีการตกลงกับลูกค้าว่าถ้าเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้น เราจะทำอะไรยังไงกับลูกค้า เครื่องมือที่ใช้ไม่ควรเป็นเครื่องมือที่มันทำให้ส่งผลกระทบกับลูกค้ามากจนเกินไป หรือใช้ได้แต่ว่าเราต้องควบคุมได้ แล้วก็ในโดเมนที่สองนะครับโดเมนที่ สอง เป็นเรื่องของ information gathering แล้วก็เรื่องของ vulnerability scanning ก็คือขั้นตอนถัดมาหลังจาก planning แล้วก็ตัวทำ scope เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาเริ่มหาข้อมูล หาข้อมูลในขั้นตอนแรกก็เรียกว่าเป็นการทำ reconnaissance หาข้อมูลแวดล้อมต่างๆ ของระบบที่เราจะเจาะอาจจะหาจาก ดี เอ็น เอส หาจากเว็บ หาจากข้อมูลที่อยู่บนเว็บบอร์ดที่อยู่ในโซเชียลมีเดียเครื่องไม้เครื่องมือพวก Shodan พวกอะไรต่างๆ พวกนี้เป็นเครื่องมือในการทำ reconnaissance แบบ passive ก็คือยังไม่ได้ทำอะไรกับตัวระบบลูกค้า ถัดมาก็เป็นเครื่องมือ reconnaissance แบบ active ก็คือเริ่มมีการส่งอะไรเข้าไปที่ตัว ไอ พี หรือตัวเครื่องของลูกค้าบ้างแล้ว แต่ว่ายังไม่เยอะส่งเพื่อให้ได้ข้อมูลที่มากขึ้นกว่าการทำ passive เราจะใช้เครื่องมืออะไรได้บ้าง อันนี้ก็จะพูดถึงเครื่องมือในเชิงของ passive หลักการต่างๆ หลังจากการทำ reconnaissance แล้วเนี่ยเราก็จะได้ผลลัพธ์ของมันออกมา พอได้ผลลัพธ์ของ reconnaissance ออกมาได้ข้อมูลต่างๆออกมา เราก็จะเอามาเก็บเป็นทะเบียนว่าเป้าหมายหรือตัวระบบที่เราจะทดสอบเจาะระบบหรือโจมตีเข้าไปเนี่ยมีรายละเอียดต่างๆยังไงบ้าง โอ เอส เป็นอะไร Network ยี่ห้ออะไรอุปกรณ์ Network ยี่ห้ออะไรซอฟต์แวร์เวอร์ชันไหน แล้วก็ดูเรื่องของพวกชื่อพวกชื่อเว็บไซต์ต่างๆ ใช้เครื่องมืออย่างเช่น Nmap Scan หรือเก็บ log เข้ามาดู หลังจากเราได้ข้อมูลวิเคราะห์ผลจากการทำ Reconnaissance แล้วเราก็เริ่มสแกนหาช่องโหว่ของมัน คราวนี้เราก็ต้องใช้เครื่องมือที่เป็นเทคนิคแล้วครับ เครื่องมือเทคนิคก็อย่างเช่นชัดๆเลยเรื่องของ Nmap จะสแกนดูว่าตัว Target ไอ พี นั้นเปิดพอร์ต เปิดสวิตอะไรอยู่บ้าง แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์อะไรเวอร์ชันอะไร มีช่องโหว่ตรงไหน ตรงนี้เราจะได้ช่องโหว่มาแล้วนะพอเสร็จขั้นตอนที่ สอง หลังจาก Information Gathering แล้วก็ Vulnerability Scanning เสร็จปุ๊บ เราได้ช่องโหว่แล้ว เราก็จะเริ่มทำการโจมตี แล้วก็เริ่มส่งพวก payload ที่เป็นลักษณะของ malicious เข้าไป ก็คือการทำ exploit นั่นเอง เราก็มาดูว่าช่องทางหรือสื่อก็คือ attack vector เนี่ยมีช่องทางไหนได้บ้างที่เราจะเข้าถึงตัวเป้าหมาย หรือว่าไอตัว ระบบที่เราจะโจมตีหรือเราจะเจาะระบบเข้าไป ช่องทาง Network Database เป็นยังไงนะครับ วิธีการในการเข้าถึงเข้าช่องทางไหนได้บ้าง จะส่งเป็นลักษณะ phishing เข้าไปเป็น malware ผ่าน phishing เป็น malware ผ่านเว็บไซต์อะไรต่างๆ แล้วก็ tool ที่เกี่ยวข้องในการทำ exploit ก็อย่างเช่น Metasploit นะครับ ตัว Netcat ตัว Nmap แล้วก็ในแง่ของ Network ก็ยังมีเรื่องของ wireless tool ที่ใช้ในการทำเรื่องของ attack ทางทางด้าน Network ที่เป็น wireless ใช้อะไรได้บ้างนะครับ วิธีการ attack แบบไหนได้บ้าง เป็นการทำ deauthent การทำ jamming นะหรือการทำตัว Evil Twin ติดตั้งพวก access point หลอกเข้ามานะครับ เพื่อให้ user หรือ client มาเกาะ แล้วเราก็แกะ packet tool ต่างๆ ก็จะเป็นในเชิงของพวก wireless network ถัดมาก็เป็นลักษณะของการโจมตีไปที่ application base พวกช่องโหว่ทางด้านแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์นะครับเว็บเนี่ยเป็นช่องโหว่เป็นจุดที่เรามักจะได้ทำทดสอบเจาะระบบบ่อยๆ ก็มาตรฐานของ OWASP Top สิบ นะครับช่องโหว่อะไรที่เจอบ่อยบ้าง การโจมตีไปที่ช่องโหว่ เอ พี ไอ เขาใช้วิธีการเขียนแบบไหนโจมตีอย่างไรนะครับแล้วก็ถัดมาเป็นการ attack ไปที่พวก infrastructure ที่เป็น cloud ลักษณะของ cloud เนี่ยจะมีช่องโหว่อะไรที่พบบ่อยๆ บ้าง ใช้วิธีการแบบไหน ใช้พวก เอส ดี เค ที่เป็นลักษณะของการโจมตีเข้าไป แต่สิ่งต่างๆ พวกนี้มันต้องได้มาจากข้อมูลตอนเราทำ reconnaissance ก่อนนะครับ เขาใช้แพลตฟอร์มแบบไหนเวอร์ชันอะไรต่างๆ พวกนี้แล้วเราถึงจะเลือกเครื่องไม้เครื่องมือในการโจมตีได้เหมาะสม Common Attack ใน Specialized System อันนี้ก็จะคล้ายๆที่เขาพูดถึงกันว่าระบบ ไอ ที เนี่ยมันจะมีช่องโหว่คล้ายๆกัน แต่มันจะมีระบบบางสิ่งบางอย่างที่มันจะมีช่องโหว่เฉพาะ อย่างเช่น Mobility นะครับ พวกระบบที่เป็นโครงสร้างแบบ mobile ใช้ mobile ทำเรื่อง Internet of Things Data Storage แบบต่างๆ มีช่องโหว่ยังไงได้บ้าง พวกที่เป็น Cloud Based พวกที่เป็นลักษณะของ On Premise ต่างๆ Management Interface Vulnerability พวกช่องทางในการเข้าไปบริหารจัดการระบบจะมีช่องโหว่อะไรได้บ้าง เขาใช้โปรโตคอลอะไร แล้วก็ช่องโหว่ที่พบบ่อยๆ คือการโจมตีไปที่ระบบที่เป็น Special พวก วี เอ็ม พวก Cloud พวกนี้ การโจมตีโดยใช้ Social Engineering หรือว่า Physical Attack ก็คือโจมตีที่คนนั่นแหละนะครับ โจมตีที่ช่องโหว่ของคน คนมักจะประมาท มักจะไม่มีความตระหนักตรงจุดไหนยังไงบ้าง ใช้ phishing ใช้เรื่องของ tailgating เรื่องของการปลอมตัว เครื่องมือในการปลอมตัวเป็นคนอื่น เป็น account อื่นนะครับ คนนี่จะมีช่องโหว่ในแง่ของจิตวิทยาอะไรบ้าง มีความโลภ มีความต้องการอยากได้ หรือโดนสถานการณ์เร่งด่วนบีบบังคับ ตรงนี้เราก็สามารถใช้วิธีการสร้างสถานการณ์เพื่อหลอกคนได้ หลังจากที่เราโจมตีแล้วเราก็ exploit เข้าไปที่ตัวระบบได้แล้ว เมื่อเราเข้าถึงได้แล้วเราทำอะไรกับระบบที่เราเข้าถึงได้ บางทีอาจจะไปเอาข้อมูลออกมา ไปสร้าง account ขึ้นมาเองนะครับ ไปฝังซอฟต์แวร์บางตัวเพื่อให้มันเกิดช่องทางในการเข้าถึงได้ต่อเนื่องในอนาคต ไปสร้างไฟล์ สร้างหน้าเว็บเพจหลอกๆ พวกนี้เป็นการทำเพื่อให้เกิดเห็นผลว่าเราเข้าถึงระบบเรา compromise เขาได้แล้ว แล้วก็เป็นหลักฐานนะครับในการบอกว่าเราทำได้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ในกรณีที่เราไปรับจ้าง กรณีที่เป็น tester ไปรับจ้างต่อระบบของลูกค้า แล้วก็เพื่อให้เห็นหลักฐานว่าเข้าถึงได้จริง และช่องโหว่นั้นมีความเสี่ยงจริงๆ Post Exploitation หลังจากเราทำสิ่งต่างๆ อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญมากสำหรับนัก Pentester ก็คือว่าการเขียนรายงาน ในโดเมนที่ สี่ จะพูดถึงเรื่องของการเขียนรายงาน เขียนยังไงให้รายงานนั้นมีประโยชน์ แล้วก็ลูกค้าสามารถนำไปปรับปรุง แล้วก็พัฒนาเรื่อง Security ขององค์กรของเขาได้ รายงานทั้งในเชิงของระดับของผู้บริหาร รายงานทั้งในระดับของเทคนิค พวกผู้บริหารก็อย่างเช่นเป็น Executive Report ถ้าเป็นเทคนิคก็จะเป็น Technical Report ข้อสำคัญในการเขียน report นะครับ ใครเป็นคนอ่าน report นั้นอย่างแรกต้องรู้ report นั้นจะประกอบด้วยเนื้อหาอะไรบ้างในแต่ละเลเวลที่ผมพูดมา แล้วก็เวลาเวลาที่เราบันทึกหรือเวลาที่เราทำ report ตัว report นี้ก็ต้องเป็นความลับนะครับ เพราะว่าหลุดไปถึงมือพวก attacker ที่ไม่หวังดีก็ก็มีความเสี่ยง แล้วก็การบันทึกเหตุการณ์สำคัญสำคัญต่างๆ ในหัวข้อถัดมาของเรื่อง report นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของอรายละเอียดที่บอกว่าถ้าเจอช่องโหว่ต่างๆ แล้วเนี่ย recommendation ในการไปจัดการช่องโหว่ต่างๆ เหล่านั้นที่เราโจมตีได้แล้วเนี่ยจะต้องไปจัดการยังไง เป็นทั้ง technical control admin control พวก policy ต่างๆ operation control physical control จะต้องเอาเครื่องมือตัวไหนมาใช้กับช่องโหว่หรือว่าระบบที่มีจุดอ่อนตรงนั้นยังไงได้บ้าง Communication during pen testing นะครับก็คือว่าในกระบวนการหนึ่งระหว่างที่เราทำ pen test เนี่ยหรือทดสอบเจาะระบบเนี่ยวิธีการสื่อสารกับลูกค้าทำยังไง ถ้าสมมติมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น อย่างเช่นเราไปเจอปุ๊บมีช่องโหว่แล้วพอดีมี malware ของตัว attacker เนี่ยวางไว้จริงๆเนี่ยเราจะแจ้งลูกค้ายังไง เราจะหยุดไหม เราจะระงับเขาก่อนไหม อันนี้เป็นข้อตกลงที่อาจจะต้องตกลงกับลูกค้าไว้แต่แรกว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำอย่างไรนะครับแล้วก็ถัดมาเป็นเรื่องของ post report delivery activity นะครับก็คือหลังจากที่เราเนี่ยทำ report เรียบร้อยไอ้สิ่งที่เราทิ้งเอาไว้ในระบบ อย่างเช่นเราไปสร้าง Account เราไปเขียนข้อมูลใน Database เพื่อให้ลูกค้าเห็นเป็นหลักฐานว่ามันระบบมันมีช่องโหว่จริงๆเนี่ยเราต้องตามไปเคลียร์นะครับ ต้องตามไปลบไปจัดการให้ทุกอย่างกลับมาปกติ ข้อมูลขยะอะไรที่ทิ้งเอาไว้ก็ต้องไปเคลียร์ให้หมด เสร็จแล้วก็มาเขียนเป็น lesson learn นะครับ รวมถึงเขียนขั้นตอนในการที่ว่าถ้าสมมุติเคลียร์แล้วลูกค้าจัดการแล้วเนี่ย step ในการที่เราจะไป retest ซ้ำเพื่อดูว่าเมื่อเราใส่ mitigation ลงไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยทดสอบแล้วไม่เจอแล้วนะ ช่องโหว่เดิมๆนะครับ ก็เป็นเรื่องของ post report delivery activity ในโดเมนสุดท้ายนะของ Pentest Plus ก็คือเรื่องของ Tool and Code Analysis อันนี้พูดเรื่อง Tool โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ Tool หลักๆของ Pentester เนี่ยก็คือตัวโปรแกรมนั่นเอง อย่างเช่นการเขียนพวก exploitation payload พวกนี้มันต้องเขียนเป็นลักษณะเชิงโปรแกรม เราต้องใช้โปรแกรมในการเข้าไปจัดการทดสอบเจาะระบบ ก็จะมีหลาย ๆ ตัวอย่างเช่น ให้เรียนรู้เรื่องของ logic logic ในการที่สร้าง loop สร้าง boolean อะไรต่าง ๆ โครงสร้างข้อมูลนะครับ data structure library ที่จำเป็นต้องใช้ ในหัวข้อถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตัวอย่างสคริปต์นะครับ หมายความว่า Pentester เนี่ยต้องมีความสามารถในเชิงของการเขียนโปรแกรมหรืออ่านโปรแกรมพอสมควร บางทีเขียนเองไม่ได้แต่ต้องรู้จักหยิบมาใช้นะครับ ให้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราจะทดสอบนะครับเจาะระบบ ภาษาต่างๆ ก็อาจจะต้องรู้บ้างนะครับ เรื่องของ Python นะพวก JavaScript ต่างๆ วิธีการจัดการ หรือว่าการวิเคราะห์พวกโค้ดที่ใช้ในการโจมตีนะพวก exploitation code แล้วก็สุดท้ายนะครับคือเรื่องเครื่องมือ อันนี้เขาจะ mention ในเรื่องเครื่องมือเป็นหลักนะรายละเอียดในโดเมนนี้จะเป็นชื่อของเครื่องมือที่ใช้ในหมวดหมู่ต่างๆ พวกสแกนเนอร์มีอะไรบ้างนะซึ่งของ CompTIA จะเน้นที่เป็น Open Source เป็นหลักนะครับ อาจจะมีบ้างนะครับที่เป็นลักษณะ service ที่ต้องต้องจ่ายตังค์ต้องใช้เงินเหมือนกัน แต่ว่าจะเน้นที่เป็น Open Source มากกว่านะครับของ CompTIA อย่างเช่นหนึ่งตัว Shodan เนี้ยเราก็เห็นว่ามันมี service ที่เป็นลักษณะตัวฟรีให้ใช้ แต่ถ้าเราอยากต้องการข้อมูลลึกๆ เราก็อาจจะต้อง subscribe จ่ายเงินเข้าไปบ้างนะครับ Nessus อย่างเงี้ยในการสแกนนะครับสแกนพื้นฐานก็ใช้ตัวฟรีได้ แต่ว่าถ้าสแกนเป็น commercial ใช้เป็นเครื่องมือทำมาหากินก็ต้องจ่ายตังค์ต้องจ่ายตังค์อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของตัว Objective ของ CompTIA PenTest Plus นะครับ คราวนี้ใน part สุดท้ายนะครับ part สุดท้าย Pentest Plus เหมาะกับคนที่ทำงานในตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ ในหน้าเว็บไซต์ของ CompTIA ก็จะมีพูดถึงนะ Pentester นี่เป็นหลักเลยเพราะชื่อชื่อบอกอยู่แล้วนะ Pentest Plus ก็เหมาะสำหรับ Penetration Tester นักเจาะระบบ ในทำนองเดียวกันคนที่เป็นคนดูแลความปลอดภัยในองค์กรเนี่ยถ้ามีความสามารถในเรื่องของ Pentester ด้วยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องจ้างนะไม่จำเป็นต้องจ้างนัก Pentester ที่เป็น Third Party เราก็สามารถทำเองได้ หรือว่าเป็น Security Consult เป็น Web App Pentester นะเป็น Cloud Security Specialist คือประมาณว่าถ้าเรารู้ว่าคนโจมตีเรายังไง เราก็จะรู้ว่าวิธีป้องกันทำอย่างไรนะครับ Pentest Plus เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยู่ในสายงาน Cyber Security ซึ่งค่อนข้างมีความรู้ทางด้านเทคนิคประมาณหนึ่งนะครับ มีประสบการณ์ทำงานทางด้าน Security มาประมาณหนึ่ง ก็ค่อนข้างเป็น senior นิดหนึ่งนะครับ แต่เทคนิคค่อนข้างเทคนิคมากๆ ก็โดยประมาณของ Pentest Plus ก็จะประมาณนี้ครับ
จบลงไปแล้วนะคะกับ อี พี เจ็ด นี้กับตัว cert ที่มีชื่อว่า CompTIA PenTest Plus ค่ะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์สนั่นมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเรา หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ยังมีความสงสัยเกี่ยวกับตัว cert ตัวนี้อยู่ สามารถทักมาสอบถามเราได้ที่เพจ Facebook EASTGATE TECH ได้เลย สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube EASTGATE TECH ของเราไว้นะคะ เพื่อที่ใน อี พี หน้าตัว cert ตัวไหนที่เราจะมานำเปิดท้ายอาจจะถูกใจคุณก็เป็นได้ และก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วค่ะ ทางทีมงาน EASTGATE TECH ของเราต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ